สวัสดีชาวราศีพิจิก ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ชีวิตของคุณกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณจะรู้สึกได้ว่าพลังข้างในตัวเองเริ่มตื่นขึ้น คุณมีความเข้มแข็งทางจิตใจมากขึ้น ความลับหรือเรื่องที่ค้างคาใจมานานเริ่มชัดเจนขึ้น บางเรื่องอาจทำให้คุณเครียด แต่เชื่อเถอะว่านี่คือการเตรียมความพร้อมให้คุณก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ด้านงานและการเงิน จะมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ การวางแผนลึกๆ หรือการเจรจาที่ต้องใช้ความฉลาดทางอารมณ์ คุณมีสัญชาตญาณดีในช่วงนี้ จับจังหวะให้ถูกต้อง จะทำให้ผลลัพธ์เกินคาด ด้านความรัก คนโสดมีเสน่ห์รุนแรงอย่างไม่รู้ตัว บางครั้งคุณอาจเจอคนเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว จากเพื่อนสนิทหรือคนใกล้ตัว คนมีคู่ระวังเรื่องความอึดอัดใจ การสื่อสารไม่ตรงกันอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด แต่หากกล้าพูดตรงๆ และเปิดใจ จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น ช่วงที่ 2 ดวงการงาน ชาวพิจิกเป็นนักสังเกตที่เฉียบคม ช่วงนี้งานที่ต้องใช้การวิเคราะห์และการวางแผนจะเด่นมาก คุณจะเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น แต่ต้องระวังเรื่องอีโก้และความใจร้อน ผู้ทำงานประจำ หากคุณรู้สึกว่าถูกกดดัน ให้ใช้ความอดทนและความเฉียบคมเข้าช่วย จะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้โปรเจกต์สำคัญ ผู้ทำธุรกิจหรือฟรีแลนซ์เป็นช่วงที่ควรเน้นขยายฐานลูกค้าและสร้างเครือข่าย คนที่เข้ามาใหม่อาจเป็นพาร์ทเนอร์ที่สำคัญ เคล็ดลับ ใช้การสื่อสารแบบตรงไปตรงมา อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดเล็กๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่ ช่วงที่ 3 ดวงการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณค่อนข้างมั่นคง แต่ควรระวังการใช้จ่ายเกินตัว โดยเฉพาะเรื่องฟุ่มเฟือยเกี่ยวกับของหรู หรือสิ่งที่อยากได้แต่ไม่จำเป็น หากลงทุนควรเน้นความรอบคอบและหลีกเลี่ยงการเสี่ยงแบบลำพัง หากมีหนี้หรือเรื่องติดขัด การเจรจาและจัดลำดับความสำคัญทางการเงิน จะช่วยให้คุณผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างราบรื่น เคล็ดลับ จัดทำงบประมาณง่ายๆ และตรวจสอบการเงินสัปดาห์ละครั้ง จะช่วยให้คุณควบคุมเงินได้ดียิ่งขึ้น ช่วงที่ 4 ดวงความรัก ความรักของชาวพิจิกในช่วงนี้เด่นมาก มีพลังดึงดูดและเสน่ห์แรง คนโสดมีโอกาสเจอคนใหม่จากวงสังคมหรือออนไลน์ แต่ควรดูใจให้รอบคอบ อย่าหลงเสน่ห์จนมองข้ามสัญญาณเตือน คนมีคู่อาจเกิดความเข้าใจผิดเล็กน้อย การสื่อสารแบบตรงไปตรงมาและเปิดใจเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณอดทนและฟังอีกฝ่ายมากขึ้น จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เคล็ดลับ แสดงความจริงใจและความตั้งใจของคุณให้ชัด จะช่วยสร้างความไว้วางใจที่ลึกขึ้น ช่วงที่ 5 ดวงสุขภาพ สุขภาพของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ต้องระวังเรื่องความเครียดสะสม ชาวพิจิกมักเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว ทำให้ร่างกายอาจตอบสนองด้วยอาการอ่อนเพลียหรือปวดหัว เคล็ดลับ ออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะ เดิน หรือว่ายน้ำ จะช่วยผ่อนคลายจิตใจ นอนพักให้เพียงพอและหลีกเลี่ยงการทำงานเกินเวลา จะทำให้คุณมีพลังเต็มที่สำหรับเรื่องสำคัญ ช่วงที่ 6 ดวงจิตใจและความสำเร็จส่วนตัว ชาวพิจิกเป็นคนที่มีความลึกซึ้ง และสามารถมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ใช้คุณสมบัตินี้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ช่วงนี้เหมาะกับการสะสางอดีต ปล่อยเรื่องที่ค้างคาและเริ่มต้นสิ่งใหม่ จงเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อคิดและวางแผน ระวังคนรอบข้างที่อาจพยายามเบี่ยงเบนเป้าหมายของคุณ เคล็ดลับ การทำสมาธิหรือจดบันทึกความคิดจะช่วยให้คุณโฟกัสและเข้าใจตัวเองมากขึ้น ช่วงที่ 7 สรุปแล้วชาวพิจิกช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต คุณมีโอกาสสำคัญในทุกด้าน แต่ต้องระวังความใจร้อนและการตัดสินใจโดยอารมณ์
ชาวพิจิก ช่วงนี้พลังในตัวคุณเด่นชัด ความลับหรือเรื่องค้างคาใจเริ่มกระจ่าง คุณมีสัญชาตญาณแรง คว้าโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น การงานเด่นเรื่องการวางแผนและเจรจา การเงินมั่นคง แต่ระวังใช้จ่ายเกินตัว คนโสดมีเสน่ห์แรง เจอคนใหม่จากเพื่อนหรือออนไลน์ คนมีคู่ต้องสื่อสารตรงๆ สุขภาพระวังเครียดสะสม พักผ่อนให้เพียงพอ จงเชื่อสัญชาตญาณตัวเองและกล้าตัดสินใจ เรื่องยากจะกลายเป็นโอกาส หากคุณอดทนและชาญฉลาด